สวัสดีครับผมพี่น้องครับพ่อครับสไตล์บ่าวสตึกแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วครับเนื้อแซ่บๆคือเก่าพี่น้อง วันนี้ต้มโคล้งปลาค่อครับผมนี่ ใส่เครื่องหม้อเดือดน้ำกำลังเดือด มา นี่ครับ ปลาปลาค่อย่างพี่น้องปลาช่อนย่าง ใส่เป็นตัวเลยเนาะ หรือว่าจะตัดครึ่งวะ
ไอ้ใหญ่ๆค่อยทอนเอาดีกว่า
เอาเอาตัดครึ่งก่อนตัดครึ่งกันดีกว่า
โอเค
นี่นี่ใส่เขียงตัดครึ่ง ครึ่ง
จ้า
นี่ให้เบาเล่นจัดการครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสายบ่าวสตึกคือเก่าพี่น้องพอกัน
อืม
หนูเสียบๆผม
อันนี้ชิ้นใหญ่จักหน่อย
นี่ครับ ปลาค่อย่างมาแล้วเรียบร้อยจากอย่างมาจากโคราชครับผม จาก มา
ตัวนี้นะจะ
เอาครึ่งเดียวก็เออตัดครึ่งครึ่งเดียว
หาจังเลย
ต้มโคล้งให้มัน ต้องเนื้อคอต้องฟูๆพี่น้องแซ่บสดร้อนๆครับผม ต้มโคล้งปลาค่อย่างได้ก็แซ่บ ได้ ถ้วยหนึ่งพอดีครับผม ใส่เลยเครื่องนี่แล้ว ฉีกใบมะกรูด ใบมะกรูดท่านใส่ อุ้ย นี่ครับผม เดี๋ยวจะต้มให้ ไอ้เนื้อปลาค่อมันฟูครับพี่น้อง แล้วต้มโคล้งครับผมให้เนื้อปลาค่อ ปลาค่อย่างครับผมให้มันฟูก่อน จั่งแซ่บครับผม ปลาจักหน่อยครับผม จัดการได้เลยครับ เอาให้ไอ้นี่มันฟูก่อน ปลาดุกเนื้อปลาดุกฟูๆก่อน ต้มโคล้งต้องให้ เนื้อปลาฟูก่อนหรอกพี่น้อง อืม โอ้รับรองแซ่บ แซ่บอีหลีครับผม ปิดฝา แป๊บนึงครับผม แต่บ่เปรี้ยวเขาบีบมะนาวเพิ่มได้ครับ นี่ครับผมต้นจี ไว้ใส่ตอนตอนท้ายครับผมใส่ตอนท้ายตอนปรุงปรุงเรียบร้อย งวดที่แล้ว ต้มบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บ่ได้เลยถ่ายให้เบิ่งครับผม แซ่บคือเก่าครับ สูตรสไตล์บ่าวสตึก มีแต่แนวแซ่บๆ เบิ่งกันครับผม โอ้หอมขนาดพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวติด ใส่ผักนะครับบัดนี้ได้ที่แล้วครับผม อืม ใบผักชีครับผมใส่ไป แต่มะขามเปียกไปแล้วครับผมแต่ว่าถ้าบ่เฮาบีบมะนาวเพิ่มได้ครับผม แค่บีบมะนาวเพิ่มเนี่ยที่เบิ่งบ่บ่ส้มปานใดบ่กล้าใส่หลายครับผมมะขามเปียก ยังบ่ฮู้ ว่ามันเปรี้ยวปานใดนะ กะบ่ถือครับ ชิมก่อน แซ่บไปแล้วครับผม โอเคครับผม โอ้ตา นี่ครับผม เรียบร้อยอู้ชิมยัง
ยังยัง
ได้ชิม ชิมก่อน
รับประกันความร้อน
อืม โอ้ กินข้าวแล้วก็นอนนี่คือจะคืออยู่ดอก
เขาไป
ลาดเขาเนาะ
แล้วเขากินข้าวแล้วก็นอนนี่คืออยู่ดอกเว้ย โอ
ไปตักเขาไม่อาจารย์ไม่ได้กินแต่เขายังทำเรานอนไป
้ ยสุดยอดเลย แซ่บอีหลีครับผม
ที่มาสี่ห้าโมงเย็นพอดีเนาะ
แซ่บอีหลี อืม
เออ
อ๋อยำไปชิมยำเพิ่นทำ ชิมยำ อืม
พี่เล็กก็คือพูดมากแท้
เดินหลายรอบแล้วเนาะ อืมโอ้ต้มโคล้งสุดยอดเลย แซ่บจริงอร่อยจริง อืม ให้บอกเรียนชิมก่อน
เดี๋ยวเผากันครับ
ชิมดู อร่อยจริงไงมา
รับประกันความร้อน
ต้มยังก็อร่อยนั่นเนาะปลาปลาช่อนย่างคอย่างพี่น้อง
อืม
อร่อย
เดิม
นี่ครับทางนี้บาวุธย่างไส้กรอกอยู่พี่น้อง อากาศอากาศหนาวจะคืออยู่เนาะ เป็นอากาศร้อนฝนตก
วานฝนตกเอง
โอ้ยยอมเลยวะ ฝนตกเฉยจริงวะ สะดุ้งตื่นมาตอนดึกๆฝนตก บ่เชื่อนะเอ้าต้องออกมามาดูนะเฮ้ยมันตก มันตกมันตกอะไรยามนี่วะ ดีบ่ได้ตากผ้ายังไง ตอนแรกตกใจว่าเจ้าของตากผ้า
มันเป็นความโชคดีที่ไม่ได้ตากผ้า
เออคนโชคดีนี่ เมาบ่ได้ตากผ้า โอ้เหลืองดีเนาะ โอ้เหลืองดีพี่น้อง
ใส่
ใส่ใส่อัวครับผม
ใส่กรอกไง
ผากพิษ ตอนแรกผากพิษที่ว่าใส่กรอก
ใส่กรอกยังไม่ได้
ไอ้วุฒไอ้วุฒ
ได้แต่ใส่อัวเลย
ย่างใส่กรอกนี่
เสิร์ฟไอ้วุฒจิ้มหน่อย
เออ
กินไหมก่อนก็
เหลืองดีขนาด
กินยาปลากระป๋องอร่อยเลย
รู้ดีป่ะ กินหรูเนาะ <laughs> กินหรูดิโอ้ยยำมันก็ใส่ได้อยู่เด้นี่
บัดกินข้าวกับข้าวกินยัง
ฮะ
กับข้าวกินยัง
ใส่
กับข้าวเค็ด
กับเขา บ่มีแล้ว บ่ได้กินข้าวมา
จับกินแต่เราเข้ากินแต่เกลือมัน
เออ
กับข้าวทอดไข่เลย
บ่ได้กินข้าวเลยกินแต่กับแกล้ม กับแกล้มแล้วก็นอนเลย อือหือควนหุยๆเลย ฮ้อน แต่ว่าฮ้อนฮ้อนนี่เลยต้มโคล้งนี่ยอมรับอยู่ อย่าลืมเป่าแค่นั้นแหละ <laughs> ลวกลวกลิ้นแท้ จริงดิ อืม โอ้ นี่ครับได้การแล้ววันนี้
สุกแล้ว
สุกแล้ว
เดี๋ยวอะไร
ใส่นี่ก็
วันมีแต่ขมิ้น
บเปรี้ยวกับ ใส่กัน
ใส่
กินแล้วก็ลอยล่องใส่อั่วเนาะ
ต้องกินร้อนๆกิน
เออกินร้อนแม่นอยู่ ต้องร้อน แต่ถ้าเย็นแล้วก็บ่แซ่บคือว่าแหละไส้อั่วนะ เคยซื้อไอ้ในนั้นที่มาจากไอ้พัทยานะ
เอาให้ตาแกจากต้นปะ
ขากลับมานะ นี่ครับผมพี่น้องครับโอ้สุดยอด ซิม ซิมไอ้นี่ครับผม ไส้อั่ว กับไอ้พริกสด โอ้จะกินอะไรก่อนกัดพริกสดก่อนเนี่ย <laughs> จะกินไส้อั่ว <laughs> เดี๋ยวพี่จะกิน
ไอ้หัวมันร้อน
เดี๋ยวมันต้องกินร้อนๆขึ้นว่าแหละไส้อั่ว กินตอน กินเย็นบ่ได้เลยพี่น้องอ๋อแซ่บ อืม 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 อืมไก่ นี่วันนี้ของแท้ครับผมพี่น้อง จากย่างอันนี้ วันนี้จะเป็นนี่ ย่างไส้กรอกอีสาน นี่แหละ
มันยากยาก
ไฟแหไฟแรงบ่ได้
ไส้กรอกนี่อย่างยากที่สุดเลยเพราะน้ำจิ้มใหม่มันจะดำลมควันนี่กลายเป็นดำเลยเลย
ย่างยาก เออ แม่นอยู่ ย่างยากที่สุด
ยากยาก
ว่ามันไข่งูอะมองอยู่ <laughs> แต่ก็อีสานพี่น้องย่างแต่ว่าโอ้ย่างยากคือว่าแหละ
ย่างบ่ได้เด้
ย่างยากเอง
บ่ได้บ่ได้
มันต้องไฟกับไอ้อะไรนะขี้เถ้าโป๊ะเนาะ
หม้อจิ
เออ
ไฟเกือบสิมอดน่ะ
จริง แม่นอยู่
มันจะเป็นเม็ด
ของจัก
ถาทอดกระแตกอีกเด้บ่นี่ ถาทอดกระแตกอีก
โอ้ยยากที่สุด
ต้องต้มก่อนถ้าทอดมันต้องต้มก่อน
ระเบิด เออ ระเบิดสาดสิ
มันก็ต้มบ่ได้หรอก
อย่างยากอีหลีจังวะ ต้องใช้ไฟอ่อน เออ เอาคือบัดนี้ ได้อยู่
พอแล้ววะ
เออได้อยู่
ที่ข้าวก็มีประโยชน์เนาะ
นั่นแหละ มีประโยชน์จริงเด้อขี้เถ้านี่
มาดิมาให้เสียงให้
มามานั่งกินนี่ กินต้มโค้ง
ช่างหัวมันไม่ได้กินทุกวันเลย
สินะเห็นไหม
เออ
ว่าน้ำมันเยอะว่ะ อู้ ตัวแซ่บอยู่ถ้าน้ำมันหลายนี่แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บ น้ำมันหลายนี่สุดยอดเด้อ
เราไม่ได้กินปิ้งย่างเป็นไร
นี่ครับพี่น้องย่างไส้กรอกเป็นแนวนี้ครับผม ย่างบ้านใด เขาด่าเมิดสู่บ้าน ย่างอยู่ใส่ด่าเมิดสู่บ้านควรหลายเพราะควรหลายอย่างว่าน้ำมันมันมันหยด ย่างยากครับผม
อืม
ถ้าที่
เดี๋ยว
ให้ดีสุมือนี่เขาย่างไอ้นั่นนะเตาเตาไฟฟ้าเนาะ เตาไฟฟ้า
เตาละเตาไร้ควัน
ยา
อืมเตาไร้ควันนะ
ยังไงเลย
<laughs> คนขโมยคนขโมยนี่ โอ้
เตาไร้ควัน
บ่มีไอ้ตัวดูดควันเดี๋ยวนี้พร้อมเด้บ่มีเด้ ไอ้เด้อตะเล็ก
อ๋อจะว่าจะปุ่น
โอ้ยควันดอกครับผม
พีเอ็มสองจุดห้า มันหนักกว่า
อย่างไส้กรอกอย่างไส้กรอกเดี๋ยวก็ควนลืมพี่น้องครับ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่อยากยิงเหมือนกันเดี๋ยวพี่อยากยิง
โอ้ย่างยากเด้กรอกยากเด้ไส้กรอกนี่ดีเด้ ถ้าทอดก็ระเบิดอีก ถ้าย่างก็
น่ะ
นี่แหละถ้าย่างก็เป็นควนเป็นนี่ครับผมแต่ว่าถ้าทอดก็ระเบิดอีกเด้บัดนี้
โอ้มันยากมาก ถ้าปล่อยไปมันจะเหม็นควัน
นี่แหละครับของ
ควันมันก็จะเหม็นเขาไอ้
อืม เนี่ยของกินยากเอาเอาตักอันนั้น ได้การ แต่ว่าก่อนจะได้การก็นู่นแหละ <laughs> ก็จะด่าหัว โอ้เหลืองดีขนาด นี่ครับอย่างไส้กรอกอีสาน กับทีมงานเบาเหลือมอครับมันนี้ สงสัยสลบสลายแล้ว อืม อืมกำลังเหลืองพี่น้อง สุดยอด สุดยอดเลยครับผม นี่ครับย่างไส้กรอกอีสานต้องเป็นแนวนี้ครับ แบบแนวนี้ยังแซ่บ ควรเรื่องธรรมดาครับผม อย่างเหลืองๆหอมๆพี่น้องแซ่บดี ผมว่า เราก็ผมควรขโมง สี่แหละครับของแซ่บ แนวแซ่บเป็นสี่พี่น้อง ย่าง ย่างยากคัก ใส่กรอกเนี่ย ย่างยากที่สุด
มันน่าจะบ้าง
แนวแซ่บครับผมแต่ว่าย่างมาแล้วมัน เป็นตะกินนี่ดีครับผม อ๋อ กวนหุยเนาะ เออเนี่ยลมมันจะพัดไปธรรมชาติของมันเองเนี่ย <laughs> บ่ต้องกังวล ขนาดโอ้ ย่างไส้กรอกอีสานครับผม หอมอีหลี นี่ครับผมเรียบร้อยโอ้ย
เรียบร้อยนี่คือไส้กรอก
กรอกไส้กรอกเออเห็นตาเลย อืม ไส้กรอกอีสานครับผมย่างเรียบร้อยครับนี่โอ้เหลืองดีขนาด ป๊าด เนี่ยครับผม แซ่บรับรองแซ่บ กับแกล้มเพียบครับผม กับแกล้มเพียบครับผมถ้า สไตล์บอสจะกินนี่ต้องกับแกล้ม แบบนี้ครับผม
ผมคนเชื่ออยู่ดอก
คนกับมอง
สื่อมาไม่มีเวลาทำขี้ขาน
คนกับมองพี่น้องครับผม บ่ได้ยากอย่างนี้ครับผม เคลียร์เตาก่อนเคลียร์เตาก่อน มาครับแก้มย่างเรียบร้อย ย่างเรียบร้อยเมื่อทุกอย่างพี่น้องนี่ครับผม อันนี้ลูกโดดไปกินกับไอ้ ไส้กรอกอีสานพี่น้อง นี่ครับผมยำ อืม
มาพี่เล็กมา
แซ่บไปดีครับผม ไฟยังอยู่ครับผมแต่ว่าขาดแนวย่างพี่น้อง มีแนวย่าง แล้วในกันเหลือเฟือแล้วครับผม แซ่บอีหลีพี่น้องครับผม ทอดมัน แซ่บ มันก็แซ่บหมดทุกอย่าง แซ่บอีหลีครับผม โอ้ยมีแต่แนวแซ่บ สุดยอดมาก แนวแซ่บ อันนี้ไอ้พริกลูกโดดครับผม กินไปใส่กรอกย่างพี่น้อง กรอกอีสานย่าง กับไส้อั่วเมดแล้วไส้อั่วก็ได้แซ่บครับ นี่ครับผม <laughs> โอเคครับผมพี่น้องครับไว้สำนีครับผม เดี๋ยวหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ